หลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครถูกตรวจสอบพบว่ามีประชาชนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางซอยที่รกร้างมืดเปลี่ยวนะคะโดยเฉพาะที่ซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบเขตหนองแขมค่ะทำให้มีผู้คนอาศัยหนาแน่นอยู่แค่ช่วงต้นซอยเท่านั้นติดตามจากรายงานค่ะ กรุงเทพมหานครแม้จะเป็นเมืองที่มีความเจริญในทุกด้านแต่บางพื้นที่ก็ยังมีปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อย่างซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบมีระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรโดยเชื่อมต่อกับซอยทวีวัฒนาหนึ่ง แม้จะติดกับมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่แต่สภาพแวดล้อมในซอยจะมีผู้คนส่วนใหญ่อาศัยหนาแน่นอยู่แค่ช่วงต้นซอยส่วนกลางถึงท้ายซอยมีผู้คนอยู่ไม่มากนักทำให้เปลี่ยวและมีที่ดินรกร้างต้นหญ้าสูงยาวบางจุดไม่มีไฟส่องสว่างทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวในการใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะว่ามันก็เปี่ยวด้วยมันก็มีการโจรเจินก็มีเยอะแถวนั้นแหละแล้วแบบถนนมันก็เป็นเนินที่ก็เห็นอยู่นะ
อ่า
มันก็ไม่ค่อยดีครับ
อยากให้มีการปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับก็มันก็น่าจะมีการปรับปรุงอะเพราะว่านะพี่ก็เห็นอยู่ มันไม่ดีซอยบ้านผมนี่วันนี้อีกไม่มีไฟเลยอะแย่ตรงเนี้ยครับ
ตรงข้ามไม่มีไฟเลย
อือฮึ
แล้วอย่างที่เป็นผู้หญิงถ้าเกิดไปไหนมาไหนคนเดียวนี่กังวลความปลอดภัยยังไง
ไม่ไม่ไม่กล้าอันนี้เลยต้องโทรให้เขาออกไปรับบางทีทำงานกลับมืดอย่างเงี้ยสองสามทุ่มอย่างเงี้ยต้องโทรให้ให้แฟนออกไปรับตลอดนะคะ ไม่กล้า
เวลาเดินไปมืดๆมันก็ได้มันก็น่ากลัวนะคะ เพราะมีอันตรายมืดน่ะ
อืม
ค่ะ
อยากให้มีการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงยังไงบ้าง
อยากให้เพิ่มไฟบ้างค่ะบางทีบางทีมันก็จะมืดน่ะบางจุดมันก็จะมืด
อืม
ค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ก็เยอะมาเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ย
สำนักงานเขตหนองแขมผู้ดูแลพื้นที่ยอมรับว่าซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบมีปัญหาการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคทั้งการติดตั้งไฟส่องสว่างและถนนหนทางที่ต้องใช้หินคลุกเทกลบหลุมบ่อทดแทนการเทซีเมนต์เพราะที่ดินร้างส่วนใหญ่เป็นของเอกชนจึงไม่มีอำนาจดำเนินการซึ่งขณะนี้สำนักการโยธายังอยู่ระหว่างการเจรจาขอความร่วมมือกับเจ้าของที่ดิน
ในส่วนของไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยเราก็ต้องประสานกับการไฟฟ้า นครหลวงซึ่งที่นี่เราเรียกว่าการไฟฟ้าธนบุรีนะก็ให้เขาเข้าไปดำเนินการแต่เขาก็จะเข้าดำเนินการได้เฉพาะในในเส้นทางที่เป็นที่สาธารณะ แล้วก็ในในส่วนซอยนี้ทั้งซอยจะเป็นสาธารณะเป็นบางส่วนเป็นบางช่วง แล้วก็เป็นของเอกชนอีกส่วนใหญ่นะหลายๆช่วงก็เป็นของเอกชน ซึ่งเวลาพาดถ้าพาดสายไฟนั้นก็ต้องพาดผ่านที่เอกชนถ้าเอกชนเขาไม่ยินยอมเราก็ไม่สามารถจะไปดำเนินการได้
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลหนองค้างพลูวางจุดตรวจตู้แดงในจุดเสี่ยงรวมสิบตู้ใช้ความถี่ในการตระเวนตรวจของเจ้าหน้าที่สามรอบต่อแปดชั่วโมงซึ่งสารวัตรปราบปรามระบุว่าการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเป็นการป้องปรามโจรผู้ร้ายได้
ปกติก็ จากสถิติข้อมูลที่ผ่านมาการการการตรวจของเรานี่ก็อาศัยการปรากฏกายอยู่ตลอดเวลา คือว่าเป็นการป้องกันเหตุได้ดีในระดับหนึ่ง เหตุที่มันเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นมานี่ก็ส่วนมากเนี่ย อาจจะเป็น คนจากที่อื่น มานานๆจะมีครั้งหนึ่งเพราะว่าในร้อยสิบมักจะไม่ค่อยมีเหตุอุกฉกรรจ์หรือว่าเหตุการณ์ประทุษร้ายต่อทรัพย์เกิดขึ้นมากเท่าไหร่
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่เขตหนองแขมยังบอกอีกว่าหากการเจรจาขอความร่วมมือกับเอกชนเจ้าของที่ดินไม่เป็นผลในอนาคตสำนักการโยธาอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการประกาศพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินเพื่อการพัฒนาสาธารณูปโภคที่จำเป็นให้กับประชาชนส่วนใหญ่